ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเจ๊ยานะครับผมมาตามนัดนะเจ๊เนาะ
สวัสดีจ้า จ้า
โอ้ยสร้างบ้านเสร็จยังเจ๊
ยังบ่แล้วพี่น้องเฮ็ดอยู่ยังบ่แล้ว
เออ โอ้ยถือคักถือแน่
แม่นจ้า
สองงวดเท่าไหร่นะเจ๊
เกือบล้าน
เกือบล้านโอ้โห
เกือบล้านได้เกือบล้าน
โอ้ คนในตลาดไม่ซาคักเลยวะเจ๊
ว้ายซาค่ะคือหยังนี่มันถึงอีหลีมันถึงอีเหล่นแล้ว
เออ เออ กรีดอยู่คนเดียวเลย
กรีดอยู่คนเดียวแล้ว กรีดยัง
<laughs>
ว่าคนดีใจเนาะ
ครับ
เออ
ครับวันนี้ก็มีทีมงานนะครับทีมงานมาจากขอนแก่นนะครับผมก็อยากจะมาขอแนวทางนะครับขอแนวทางเจ๊ยานะครับหลังจากที่เรามาเราได้ชุดกอดไว้ก่อน
จ้า แม่น
แม่นว่าเจ๊
แม่น
ชุดเอาไปกอดไว้ตัวไหนที่เอาชุดเอาไปกอดไว้เนี่ย
สุดเอาไปกอดไว้ สุดเอาไปกอดไว้คือเอาให้ไปฝันเบิ่งไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับ
คือ71
71
แม่น สุดนั้นคือ71
ครับ ก็คือที่มาที่ไปก็คือว่าปู่พญานาคใช่ไหมเจ๊ยา มาบอกเนี่ยครับ
บ่ตัวนั้นบ่แม่นปู่เด้
ไม่ใช่ใช่ไหม
แม่น
อันนั้นมาจากไหนครับ71นั่นนะ
อันนั้นคิดมักซื่อๆ
โอ้คิดมากซื้อ
คิดมักคิดว่าเออเลขมันเป็นตามาจังซี่นะ
ครับ
อืม
ก็เลย มันออกมาจากจิตเราอ๋อครับผม
แม่น คิดมักส่วนโต
คิดมักส่วนตัว
แต่บ่แม่นเลขปู่
ครับ คือ
อันนั้นสิบ่แม่นเลขปู่
ครับเจ๊ยานี่ก็ขายของอยู่ในตลาดเนาะเจ๊เนาะ
แม่นขายผลไม้
ครับ ขายผลไม้
ขายผลไม้มาหลายปีแล้วล่ะ
หรือว่าใครอยากจะมาอุดหนุนก็มาได้นะครับตลาดเมืองทองเนาะ
แม่นจ้า แม่น
ตลาดเมืองทองนะครับ แล้วก็เป็นสายบุญนะฮะสายบุญ
แม่น สายบุญ
ครับ
<laughs> เฮ็ดบุญนี่ว่ามัน คักอยู่
ครับผม <laughs> ถึงว่าถูกเลขบ่อยนะเจ๊เนาะ
แม่น
คนโทรหาเยอะไหมเจ๊
โอ้ยบ่ต้องห่วงเลย หลายแฮง
สายไหมเลย
สายใหม่ ถึงขอแอดไลน์
เออคือเขาโทรมาคอหลังไมค์ใช่ไหมครับเจ๊
จ้า
ก็ใครอยากจะทักหาเจ๊ยาใครอยากจะ ขอแนวทางก็ลองทักหาเจ๊ยาดูได้เนาะทักหาได้ที่ไหนครับผม
อันเบอร์โทรนั่นล่ะจ้ะ
ครับ ครับ
061 129
ครับผม
9795
โทรหาเจ๊ยาได้นะครับสำหรับ แนวทาง นะครับหรือว่าใครอยากอุดหนุนผลไม้นะครับเป็นยังไงปูมาบอกหรือยังครับเจ๊ยาครับผม
แนวทาง แม่นจ้าสั่งได้ เอาปู่มาแล้วเด้
ฮะเอา
ปู่มาแล้ว FC ผู้ใดถ่าอยู่ก็เตรียมสมุดปากกาเด้อพี่น้อง
ครับ
เรามาแล้วล่ะ เรามาวังมือวันพระ วันพระที่ไหว้ปู่ยามมื้อแลงแม่นบ่หัวแลงบ่
ครับ
ก็ไปนอน บัดทีนี้ ก็ได้ยินล่ะก็มีความรู้สึกว่าเออได้ยินเออรู้สึกว่าเลขตัวนี้ล่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเลขตัวนี้ล่ะแต่ว่าก็ บ่เว้าสู่ไผฟังเด้ คิดไปว่าเจ้าของมโนไปเองบ่
ครับ
คิดไปเอาเองบ่จั่งซี้นะ ก็เลยบ่เว้าสู่ผู้ใดฟังจักคน
อืม
บัดทีนี้ก็เลยไปนอนอีกคืนใหม่
ครับ
นอนตื่นขึ้นมานาฬิกาปลุกตี 3ก็ยังบ่ฝันหยังดอกอันนี้รอบที่สองคืนที่สอง
ครับ คืนที่สอง
บัดทีนี้ก็เล่นโทรศัพท์ไปละบัดทีนี้ก็เลยมาฝันอีก
อืม
ความรู้สึกนั่นก็คือจั่งกึ่งฝันกึ่งบ่ฝันเนาะ
ครับ
ก็เลยได้ยินว่า 03
อืม
38
ครับ
แล้วก็อย่าลืม48เด้อระวังซี้ล่ะ
มีตัวไหนบ้างนะครับขอย้ำอีกรอบนึง
อันที่เราให้มื้อแรกคือ 038
ครับ 038
แม่นแล้วบัดทีนี้มื้อที่สองมาเรามาย้ำอีกว่า
ครับ
03
ครับ
38 แล้วก็ 48ให้
38 ก็48
FC เอาไปพิจารณาเด้อ อันนี้สิเว้าถึงความที่มันเป็นมางวด 52งวด 92สิเว้าว่างวด52นั่นเราให้มา527
อืม ครับผม ครับ 527
แม่นแต่ว่าเจ้าของน่ะไปตัดซื้อ
ครับก็เลยถูก
ก็เลยได้ 52
ครับ
บัดที่นี้งวด92นั่น ที่แรกนั่นเราบอก95ก็เลยว่าปู่เอาเลขใดใส่
อืม
เอาเลข2หรือเลข3แต่ที่จริงนั่นเลขมาครบ3ตัวตรง
อืมใช่ ในคลิปมีอยู่นะครับ
คือเลขน่ะมาครบ3ตัว
ครับ
จ้า มี2มี3มี9มี5ที่เราให้มานะ
อืมครับผม
ที่อยู่ในฝันคืนนั้น
ครับ
แล้วที่นี่ก็มาออกนี่ล่ะ คือตัดหาออกไปก็ได้3ตัวเนาะ
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้สิซื้อเนาะอย่าเป็นเสาไฟฟ้าเด้อพี่น้อง
อืม อืม
เสาไฟฟ้าคือหยัง
บ่ถือกับเสาไฟฟ้าบ่เจ๊
ไม่เสาไฟฟ้าคือหยังวะติเจ้าซื่อเกินไป
เออ โอ้โห
ซื่อเกินไป
ต้องตัดด้วยใช่ไหม
แม่นต้องตัดนำเพราะว่าแม่นอันนี้คือเป็นแนวทางซื่อๆ
อืมผมก็เข้าใจนึกว่าบ่ถือกับเสาไฟฟ้า ครับผม
แล้วก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด
แมนอยู่เจ๊ครับ
อันนี้เป็นเพียงแนวทาง
ครับผม
ผู้ใดมักก็จัด บ่มักก็ผ่านไปเนาะพี่น้องจ้า
ครับ
บ่ต้องด่ามาเด้อบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด
อันนี้ก็เป็
แม่นเป็นเพียงแนวทาง
นความเชื่อเนาะเจ๊เนาะ
แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
อันนี้โตเข้าคือเสียเต็มที่
ครับ
นี่ล่ะก็จังได้ว่ามางวดนี้ก็คือ038ที่ได้ยินปู่เราเว้าสู่ฟัง คือได้ยินเลข มื้อคืนวันพระวังหันที่พากันไหว้พระ
ครับ
ไหว้ปู่ผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิเห็นอยู่ดอกว่าไหว้เพราะว่าสิพากันไหว้ทุกวันพระ
อืม
ไหว้ทุกวันพระ
038คือสามตัว
แม่น 038
ครับแล้วก็ตัดเอาในนี้ใช่ไหมครับ
จ้าตัดเอาในนี่คือ
แต่ 48นี่ไม่เหมือนใครเลย
48 เด้อมันมาคืองวดวังหันมันมาครบ3ตัวแม่นบ่
ครับ
มี2มี3มี9มี5แม่นบ่
ครับ
แล้วงวดนี้มี0มี3มี8มี4 เพื่อได้3ตัวตรง
อืม
อื
อัน
อืม
ม
นี้คือเว้าสู่ฟังว่า
อืม
คือมันสิเป็นไปได้จังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวแล้ว มันสิออกข้างหน้าตลอดแม่นบ่งวด
อืม
52 มันก็อยู่ข้าง
อืม
โอ้โอ
หน้า คือเพิ่นให้มา 527เพิ่นเลขก็ไปอยู่ข้างหน้า
้
ครับ
บัดนี้
อืม
295เลขก็ไปอยู่ข้างหน้าคือ
อืม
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 92บัดที่นี่03มันอยู่ข้างหน้าส่วนตัวคันนำคือลัทธิที่ผ่านมาคือ 03 แม่น
เออ ค่ะ คือ03นี่คือตัวเน้นเลย
ตัวเน้น03 คือตัวเน้นคือเจ้าของมักส่วนตัวเจ้าของพร้อมแหละ
อืม ค่ะ
อืมคือเน้นคือ03เลยใช่ไหมเจ๊เพราะมันเคยออก
แม่น แล้วเลข แม่นแล้วเลข3ตัวนั่นคือคิดว่าต้องเป็น403หรือว่า803
403
แม่น
เขียนลงด้วยไหม
เขียนลงก็ได้
403
403 803อันนี้แล้วแต่ผู้มักเนาะอันนี้คือมักส่วนตัว
803มีแล้ว083นะ
อืม
อืม
อันนี้คือมักส่วนตัวเจ้าของ
ครับ403นี่คือมาเพิ่มเนาะเจ๊เนาะ
แม่น403 803คือเลขมัก
อืม
คือเลขมักส่วนตัว
เขียนลงก็ได้เจ๊แดง <laughs> เออ803
ก็แล้วแต่ FC สิพิจารณาเอาเนาะคือเว้าเรื่องที่ว่ามันเป็นมาแบบใด
ครับ
คือที่มันเข้าสองงวดน่ะเข้าแบบใด
ครับ
แต่งวดบางหันคือให้มาครบ3ตัว
อืม
เลขทั้งหมดมีอยู่4ตัวแต่มา3ตัว
ครับ
คือ2395
แต่ที่ปู่มาบอกนี่ก็คือ038
038แม่น038ขึ้นแรก แล้วขึ้นต่อมา
ฝันสองคืนซ้อนเลยสองคืนซ้อนเลยเหรอครับเจ๊ตัวเดียวกันเลยใช่ไหมอืม
แม่นแม่น แม่น แล้วขึ้นต่อมาก็เลยว่าอันเล่ามาเว้าให้ได้ยินว่า03 38แล้วก็อย่าลืม48
ครับ
นี่ล่ะ
อู้ชัดเจนเลยเนาะ
แม่น
โอ
ชัดเจ้นเลย
เอา
ที่แรกขึ้นแรกก็คิดว่าเจ้าของมโนไป
ครับ
คิดว่าคิดไปเองบ่ก็บ่เว้าสู่ไผฟัง จนได้มาฝันอีกคืนสอง
เออ ลองดูอีกลองฝันดูอีก
แม่น แม่น
อืม
ก็เลยได้เว้าสู่ลูกสู่ผัวสู่ยายฟัง
สองคืนซ้อนเลยตัวเดียวกันเนาะเจ๊เนาะ
แม่น สองคืนซ้อน
โอ้ถือว่า ลองดูเนาะเจ๊เนาะงวดนี้งวดที่สามใช่ไหม
แม่นก็ลองเบิ่งงวดที่ 3ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ครับ
FC ผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็ได้อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะความเชื่อส่วนบุคคล
ครับผม
เรื่องพญานาค
อืมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่นจ้า
อ่ะยกให้ดูหน่อยครับเจ๊ยาครับ
อันนี้คือแนวทางนะคะ
แนวทางนะครับเอามือออกนิดนึงครับเจ๊เออถอยหลังก็ได้ครับถอยหลังนิดนึง นะครับ เอา FC แคปไว้เลยนะครับเจ๊ยา038เน้นคือ03นะเจ๊เนาะ
เน้นคือ03
เน้นคือ03
ตามที่เคยออกมาจังซี่นะ
อืม หันมาทางนี้สักหน่อยสักแป๊บหนึ่งนะครับเจ๊เอาแคปไว้นะครับผมแคปไว้เลยนะฮะ แนวทางเจ๊ยานะครับ
ตามที่เอาบอกง่ายๆคือลัทธิคันผู้เฒ่าเอิ้นว่าลัทธิ
จ้า
อืม
ความเป็นมา
ค่ะ
คือเฒ่าให้ฟังตั้งแต่งวด52จนมา 92
อืมครับผม
อืมค่ะ
จนมาฮอดงวดนี้
อืม เป็นแนวทางเท่านั้นนะเจ๊เนาะ
จ้า
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณเจยานะครับสำหรับแนวทางนะครับ จะมีโค้งสุดท้ายอีกไหมเจยาครับ
โค้งสุดท้ายอาจจะมีเลขล่างสองตัว
อาจจะมีเลขล่างเนาะ
แม่น
แบบ06วันนั้นใช่ไหม
แม่นแบบ06เม็ดเดียว
เอาพิมพ์รอไว้นะครับ FC ยังเหลือเลขล่างนะครับ
จ้า
ส่วนมากอันนี้เป็นบนหรือเป็นล่างครับ
แบบ 06อันนี้สิเป็นบน
เป็นบนเนาะโอ
แต่ส้องงวดแรกคือเป็นบน
เป็นบน
5292นี่สิเป็นบน
ครับ ส่วนมากจะเป็นบนตามลัทธิแล้ว
แม่น แม่น
โอเคครับผมเอารอล่างนะครับ พิมพ์รอไว้นะครับ
ถ้าล่างเม็ดเดียวเด้อพี่น้อง
เม็ดเดียวใช่ไหม
เม็ดเดียวบ่ต้องกลับพร้อม
ครับผม
แต่ว่าเผื่อไว้ก็ได้
ครับ
มันบ่แน่นอน
ครับขอบคุณเจ๊ยาครับผม
ขอบคุณค่ะ